สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับตัวรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นครับ ที่คุ้มค่าทั้งราคา ออปชั่น และก็ตัว safety ที่มีติดตั้งให้จากโรงงานแล้ว ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport นะฮะ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวปี 2018 นะครับ Pajero เนี่ยมันก็จะมีตัวออกใหม่มาล่าสุด หรือว่าอาจจะเป็นตัวรหัสที่มันต่ำกว่านี้ แต่ถ้าเกิดเรามองในตลาด PPV 7 ที่นั่งแบรนด์หลักเลย ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยอันจะขอแนะนำเป็นตัว Pajero นะครับ เพราะว่าสำหรับเรื่องค่าความนิยม มันจะมี 3 อย่างหลักๆ ด้วยกันที่เราจะสังเกตและก็มองเห็นด้วย และเข้าใจง่าย นั่นคือราคาที่มันจับต้องได้ง่าย 2. ออปชั่นตัวรถไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวท็อปขับ 4 ตัวท็อปขับ 2 หรือรองท็อปขับ 2 มันเพียงพอสำหรับการใช้งานสำหรับทุกๆท่านนะครับ และในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยให้มาค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมนะฮะ ตัวรถเนี่ยเป็นสีเทานะครับ เดิมโรงงานนะครับ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ เรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวกระจังหน้าสไตล์แบบ Aerodynamic นะฮะ รับลมได้ค่อนข้างดีมาก มีการตัดโครเมียมนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์ LED นะฮะ มาพร้อมกับตัวไฟหรี่กลางวันนะครับ หรือว่าตัว Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ตัวที่ล้างนะฮะโคมไฟหน้านะครับ ส่วนโซ่ตัดหมอกก็มีใส่มาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับตัวคู่หน้านะครับ ค่อนข้างยี่สวยมาก ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจนะฮะสำหรับภายในเดือนมิถุนายนนี้ และอันเอามาเสนอสำหรับในพี่ๆทุกๆท่านที่ต้องการรถ7ที่นั่งใช้งานภายในเดือนมิถุนายนนี้ รับรองว่าจบและก็ครบ และก็พร้อมใช้งานทันทีสำหรับตัวรถ 1 คันคันนี้ อันนี้น่าสนใจนะครับ ต่อมาครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับตัวเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเนี่ยนะฮะ จะให้กำลังสูงสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ 181 แรงม้านะครับ สำหรับ 2.4 แล้วมันรีดกำลังได้ถึงขนาดเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากนะครับ 3,500 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดก็ 430 นิวตันเมตรที่ 2,500 รอบต่อนาทีนะครับ ควบด้วยเกียร์ออโต้ 8 สปีดนะฮะ ถือว่า อีกตัวหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นกันแบบ top สุดเนี่ยสำหรับตัวเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะเป็น Ranger แล้วนะครับ เพราะว่ามันให้มาเป็นออโต้แบบ 10 speed ด้วยกัน แต่ 8 speed นี่บินได้บินไปแล้วนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นตัว Common Rail DID นะฮะ ตัวเครื่องเดิมนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับสำหรับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนออกจากร้านอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และก็เช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะคานหน้าเดิมนะครับ แก้มด้านซ้าย แก้มด้านขวาเดิมนะฮะน็อตไม่มีผิดรูป ไม่มีเบี้ยว ไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับ รวมถึงตัวน็อตฝากระโปรงด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสติกเกอร์ตรงฝากระโปรงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์มอกนะครับ แล้วก็ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะฮะสำหรับตัวเครื่องยนต์ 2.4 เนี่ยมันก็จะเป็นตัว Clean Mileage Diesel VG Turbo นะครับ ตรงนี้คือมีมาให้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ กับตัวขุมกำลัง 2.4 เอาง่ายๆครับ มิตซูขึ้นชื่อในเรื่องอะไร แน่นอนว่าตัวเครื่องที่เป็นรหัส Mileage นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นใน step พวกรถที่เป็นแบบ Ralliart เพราะนั้นเนี่ยสำหรับในสายครอบครัววิ่งเที่ยวกันแบบชิลๆเลยตรงนี้อันถือว่าโอเคมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัวเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวฟังก์ชันอื่นๆ เราก็ไล่กันตาม step ไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะฮะ เพราะเผื่อมีพี่ๆที่กำลังหาไว้อยู่นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวออปชั่นนะครับนู่นนั่นนี่นะฮะ อันนี้เนี่ยก็ ฟังเสียงตัวเครื่องยนต์นะครับไม่มีเสียงผิดแปลกอะไรผิดเพี้ยนไปจากตัว ที่มีไม่มีเสียงผิดแปลกผิดเพี้ยนไปจากตัวเครื่องยนต์เดิมนะครับสายพานอะไรนี้ไม่มีการดังนะฮะเดินเงียบตามปกตินะครับคราวนี้เนี่ยเราจะมาดูตัวกำลังอัดกันบ้างนะฮะ เราก็สามารถดึงตัวก้านวัดน้ำมันขึ้นมาได้เลยนะครับ อยู่ด้านในตรงนี้จะแอบอยู่ตัวหลังแบตนะฮะ เราดึงขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเพื่อว่าเราจะดูว่าตัวกำลังอัดของเครื่องยนต์ 2.4 คันเนี่ยคือมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับจากที่เราดูกันมาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพวกแบบอย่าง GT นะฮะเครื่องยนต์ 2.5 นะครับที่ได้มีการรีวิวไปก่อนหน้านี้ 2 คันด้วยกันคราวนี้เนี่ยก็จะมีตัวเลือกให้มาเป็นอีกหนึ่งรุ่นนั่นคือ 2.4 คันนี้นะครับ สวยและใหม่มากเลยนะฮะเป็นอีกคันหนึ่งที่ถือว่าค่อนข้างที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวปิดตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับอย่างในบางกรณีเนี่ย พี่ๆไม่สะดวกเดินทางมาดูรถที่ร้านนะฮะเราก็จะได้เข้าถึงตัวรถอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะดูผ่านจากตัวเลนส์กล้องนะครับหรือว่าเป็นตัวคลิปวิดีโอนี้และก็ในเรื่องของตัวเสียงนะครับทุกอย่างก็จะชัดเจนแต่ถ้าเกิดเราจะให้มันเต็มแบบ 100% ขึ้นมาอีกสักนิดนึงหาเวลาช่วงวันใดวันหนึ่งเข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้านได้และเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันแต่ถ้าเกิดถามว่าณตรงนี้เนี่ยอันเอาปาเจโร่มารีวิวแบบนี้นะครับเชื่อฝีมือเราได้เลยยังไงรถเราก็สวยแน่นอนนะครับ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับสำหรับตัวสีด้านข้างเนี่ยสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะฮะเส้นสายนะครับด้านข้างตัวรถคมนูนชัดเจนนะครับแต่เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับตัวล้อเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นอย่างที่สวยมากนะฮะเป็นตัวล้อ two-tone นะครับยางเนี่ยยังดอกยังเหลืออีกเยอะนะฮะใช้งานได้ยาวๆนะครับจะเป็นตัวของดันลอปข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะครับแล้วก็สำหรับตัวกระจกมองข้างนะฮะก็จะมีการตัดด้วยโครเมียมนะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในตัวนะครับมือเปิดทั้ง 4 บานก็จะเป็นแบบโครเมียมฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือก็จะมีเป็นตัว Smart Entry นะครับหรือว่าปุ่มกดนะฮะโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะครับใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายต่อผู้เป็นเจ้าของมากๆสมมุตินะฮะอย่างเราไปซื้อกับข้าวเนี่ยถือของพะรุงพะรังมาเลยมือเราก็ไม่ถนัดนู่นนั่นนี่เราก็แค่กดปุ่มเดียวก็ถือว่าจบแล้วนะครับแล้วก็ตัวขอบกระจกนะฮะก็ได้มีการตัดด้วยเส้นโครเมียมนะฮะตัวคิ้วกันศาสตร์ Pajero Sport ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ rack หลังคามีติดมาให้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับอย่างคราวนี้เนี่ยเราต้องมาดูตัวซอกในกันบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยอันจะแกะตัวยางขอบประตูให้ดูนะฮะเพราะว่าเราก็จะได้ ไล่ดูตัวเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คเดิมซอกในเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซอกในข้างประตู นะฮะรอยเม็ดอาร์คตรงขอบประตูนะครับหรือว่าอาจจะเป็นตัวรอยเชื่อมตะเข็บด้านในนะฮะตรงนี้ทุกอย่างต้องสามารถตรวจสอบได้และเราต้องเช็ครายละเอียดตัวรถ ไปพร้อมๆกันนะครับ อันเชื่อว่าพี่ๆทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นพี่ท่านใดท่านหนึ่งหรือว่าเป็นครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง ที่ได้ติดตามเรามานะครับแต่กำลังมองหาที่เป็น7ที่นั่งอยู่ อันก็ขออนุญาตนะฮะนำเสนอตัว MITSUBISHI PAJERO Sport คันนี้ด้วยนะครับใครชอบใครถูกใจไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะส่วนของตัวประตูเนี่ยสีค่อนข้างที่สวยมากนะครับพวกนี้ก็จะมีเป็นตัวยางซิลิโคนนะครับเล็บจิกต้องเป็นรอยมันก็จะไม่หนาเกินไปและก็ไม่อ่อนเกินไปถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเอาเล็บจิกเนี่ยแล้วเล็บหักเนี่ยหรือว่าเล็บมันปูดหรือว่าเล็บหักอ่ะเอาพูดกันง่ายๆเลยถ้าเกิดเล็บหักเนี่ยแสดงว่าโป๊สีมานะครับแล้วก็ส่วนของตัวด้านหลังนะฮะมันก็จะไม่เสมอกันถูกต้องใช่ไหมครับตรงนี้มันจะเป็นตัวความโค้งเว้ามันก็จะมีเหลี่ยมมากขึ้นกว่าตัวสำหรับตัวประตูด้านหน้าอย่างตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าประตูด้านหลังปิดสนิทไหมเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรพวกนี้หรือเปล่านะฮะหรือถ้าเกิดเราให้เอาให้ชัวร์สักนิดหนึ่งเราก็เปิดดูได้เลยนะครับแกะตัวยางขอบประตูดูได้เลยนะฮะแล้วก็ตัวน็อตซ่องในข้างประตูนะครับ นี่คือแบบเป็น step ที่เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันและสำหรับพี่ๆบางท่านที่ดูรถไม่เป็นดูจากคลิปอ่านตรงนี้ยังไงก็ดูเป็นอยู่แล้วแน่นอนนะครับเราจะเปรียบเทียบกับอะไรดีล่ะสำหรับการดูรถยนต์มือสองเนี่ยนะฮะสมมุติว่ามีเหล็กอยู่ อันหนึ่งนะครับมีเหล็กอยู่อันหนึ่งมีเหล็กใหม่กับมีเหล็กที่ขึ้นสนิมนะฮะพี่ๆลองคิดดูสิครับว่าเหล็กใหม่กับเหล็กที่ขึ้นสนิมเราจะเลือกเหล็กอันไหนก็ต้องเลือกเป็นเหล็กใหม่อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่สำหรับตัวรถเนี่ยถามว่ามีการใช้งานมาไหมมีการใช้งานมาแน่นอนแต่เก็บรายละเอียดตัวรถรอบคันแล้วให้เป็นที่เรียบร้อย นะครับสวยกริบ ยังไงก็พร้อมใช้งานนะฮะเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับสำหรับตัวด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบ LED Spectrum นะฮะจะเป็นคล้ายๆกับตัวเครื่องหมายคำถามนะครับตัวหลอด LED นะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวไฟท้ายสำหรับตัวโฉมนี้ก็จะลากเข้าไปกับตัว Mitsubishi Triton ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะดาบฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะฮะไฟเบรกดวงที่3จะอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับกล้องมองหลังมีไหมมีเช่นเดียวกันนะฮะ parking sensor นะฮะหรือว่าตัวเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านในกันบ้างครับอันนี้ยังไม่ใช่เป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะยังเป็นแบบใช้ manual อยู่ถ้าเกิดให้มาเป็นแบบปรับไฟฟ้าตั้งแต่ตัวโฉมนี้เลยเนี่ยจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากนะครับแต่นี่คือยังเป็นแบบ manual อยู่เบาะตอนที่2เนี่ยพับให้ดูและอย่างชัดเจน 60/40 คราวนี้เนี่ยจะเป็นคิวของตัวเบาะตอนที่3นะฮะเบาะตอนที่3เนี่ยเราก็สามารถพับเก็บได้มันจะเป็นตัวระนาบแถวเดียวกันถ้าเกิดเราดึงตัวสลักฝั่งทางด้านนี้เนี่ยเบาะที่มันเป็นตัวเบาะนั่งด้านหน้ามันก็จะดีดไปทางด้านหน้าตรงนู้นอีกทีหนึ่งเราก็สามารถพับ เบาะตอนที่3ให้กลายเป็นแบบนี้ได้เลย นี่นะครับตอนที่2คืออ่านพับไว้แล้วแหละเป็น 60/40 นะฮะสามารถพับติดตัวเบาะคอนโซลด้านหน้าได้นะครับถ้าเกิดอย่างเราไม่มีผู้โดยสารนั่งตอนที่2หรือว่าตอนที่3เนี่ยมันก็จะกลายเป็นห้องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะฮะใส่ของจุของและพวกนี้ได้เยอะอยู่แล้วแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดในเรื่องของตัวแอร์ราวหรือว่าตัวแอร์3ตอนก็มีมาให้ครบนะครับอันนี้เนี่ยก็คือในส่วนของตัวตอนที่2และก็ตอนที่3คือสำหรับภายในห้องโดยสารนะฮะที่วางแก้วน้ำนะครับช่องเสียบไฟนะครับแล้วก็สำหรับตัวฝาท้ายเนี่ยนะฮะเราจะเห็นเป็นตัวน็อตฝาท้ายแล้วมันก็จะมีเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เราก็ดูรายละเอียดได้เลยน็อตอยู่จุดเดิมนะครับไม่มีรอยขยับขันไขนะครับแล้วก็ตัวเม็ดอาร์คพวกแบบยางซิลิโคนอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดนะครับแต่ถามว่าเราจะมาดูตรงตัวโช้คฝากระโปรงได้ไหมเนี่ย อันนี้ส่วนหนึ่งนะฮะถ้าเกิดอย่างบางคันเนี่ยมันอาจจะมีการเกิดปัญหาอะไรของตัวแบรนด์ยี่ห้อของพวกแบบอย่างนี้นะอันนี้มันสามารถแก้ไขได้นะครับแต่อย่าให้เกิดกับพวกแบบอย่างนี้เลยฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองหรือว่าพูดกันแบบง่ายๆเลยครับพี่ๆทุกท่าน ตัวเครื่องเนี่ยสมมุติว่าอย่างสายพานนะครับอาจจะมีระยะการใช้งานที่นานแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนใหม่น้ำมันเครื่องถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้แต่ถ้าเกิดอย่างตัวโครงสร้างตัวรถหรือว่า body ตัวรถเนี่ยคือมันไม่สามารถเปลี่ยนใหม่ได้เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยจะโฟกัสในเรื่องของ body แล้วก็สภาพตัวรถเป็นหลักเลยนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าคันนี้เราได้มีการ test แล้วยังอันนี้ได้มีการ test แล้วเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับรับประกัน 100% นะฮะเดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดูด้านในกันบ้างครับ โอเคครับเราเข้ามาดูสำหรับด้านในกันบ้างนะฮะสำหรับตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยมีให้ครบทุกจุดนะครับ สำหรับส่วนที่มันเป็นดำค่อนข้างจะเด่นชัดนั่นคือตัวหน้ากากคอนโซลกลางนะฮะจะเป็นสีดำเป็น no black นะครับแล้วก็ตัวจอแบบ touch screen นะฮะตรงนี้เนี่ยสิ่งที่มันยังไม่มีมาให้ก็คือ Navigator นะครับแต่ว่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ FM AM CD DVD แล้วก็ตัวที่เสียบ HDMI นะครับตรงนี้ใช้งานได้ตามปกตินะฮะแอร์ก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag สามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวไฟผ่ามานะฮะเปิดแอร์ตอนหลังช่องเสียบไฟอีกหนึ่งรูนะฮะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับสำหรับตัว Pajero เนี่ยอันจำได้เลยนะฮะครั้งแรกที่เรามีเนี่ยมันเป็นความตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มีการรีวิวเป็นตัวรถมือสองนะครับบางทีเราอาจจะดูจาก ยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะฮะหรือว่าที่เป็นสื่อมวลชนที่เขาได้มีการไปทดลองขับหรือว่าไปดูรถตัวจริงในวันเปิดตัวแล้วแบบพวกอย่างนั้นน่ะเราไม่ได้มีสิทธิ์เข้าไปแบบนั้นมากเราก็จะดูเป็นตัวคลิปเขามาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะเราไม่เคยมีตัวรถที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าเลย มาคันแรกนี่คือปาเจโร่อันนี้อันกล้าพูดได้เลยนะฮะเพราะว่ามันถือว่าเป็นครูของเราอีกรุ่นหนึ่งว่าเฮ้ยเราเคยใช้เป็นแบบ เราเคยใช้แต่แบบเบรกมือแบบ manual อย่างเดียวพอมันกลายมาเป็นตัวรถระบบใหม่ขึ้นอันนี้ก็เป็นในอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่เราต้องก้าวเข้าไปใหม่ๆยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพื่อความตอบโจทย์กับการต้องการของผู้บริโภคด้วยอันมองแบบนี้ นะครับและก็สำหรับตัวเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีโหมด shift up shift down มาให้นะฮะสามารถเปลี่ยนตรงตัวคันเกียร์นี้ก็ได้หรือว่าสามารถเปลี่ยนตรงตัว paddle shift ตรงพวงมาลัยก็ได้นะฮะกล้องมองหลังเป็นไงกล้องมอง360องศานะครับ ความละเอียดชัดเจนนะครับแต่จอของมิตซูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอันเคยเห็นนะพี่ๆหลายท่านเขาจะไม่ค่อยถูกใจกันมากสักเท่าไหร่ ก็จะมีการเปลี่ยนใส่เป็นพวกแบบจอที่มันสะท้อนแสงหรือว่าการแสงเนี่ยได้ดีกว่าตัวของจอมิตซูแต่ถ้าเกิดอย่างแบบเนี้ยถามตรงๆว่ามันมีผลกระทบอะไรต่อการใช้งานของเราไหมไม่มีอยู่แล้วแหละครับนะครับแล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้าอย่างที่อาจได้มีการพูดไปนะฮะที่วางแก้วน้ำ2ใบ ตัวกุญแจอ่านลืมให้ดูเลยนะครับสำหรับกุญแจเนี่ยก็จะเป็นตัวกุญแจรีโมทนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวดอกหลัก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวสำรองนะครับ มีสำรองไว้ให้ครบเลย แล้วก็ถัดมานะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้ได้นะครับ ไฟหน้าออโต้ได้นะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายมือนี่ก็มัลติมีเดียนะฮะ ฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นตัว cruise control นะครับ คือถ้าเกิดมันมี cruise control มาแบบนี้เนี่ย แต่ถามว่า stop and go มีใส่มาให้หรือยัง อันนี้คือยังไม่ได้มีมาให้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่อันชอบอีกแบบหนึ่งก็คือตัว paddle shift ส่วนใหญ่ paddle shift ที่เราได้เห็นกันเนี่ย มันจะเป็นตัว paddle shift ที่อยู่ติดกับแป้นหลังพวงมาลัย เราเลี้ยวไปนี่ paddle shift ก็ไปตาม เราเลี้ยวไปนี่ paddle shift ก็ไปตาม ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่อันนี้เนี่ยคือมันคือ แต่อันนี้เนี่ยมันคือแยกส่วนกัน paddle shift ก็อยู่อย่างตำแหน่ง paddle shift ก็อยู่อย่างจุดตำแหน่งเดิมของมันนะฮะ Engine Start นะครับกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว แล้วก็จะมีเป็นตัวปิดเปิด Parking Sensor อยู่ทางด้านขวามือนะฮะ กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ มีตัว Central Lock อันนี้มี Central Lock แล้วนะฮะ ปกติส่วนใหญ่เนี่ย Mitsubishi เนี่ยแปลกอย่างหนึ่ง Central Lock ไม่ค่อยใส่มาให้นะครับ มันจะตั้งมาเป็นตัวระบบแบบ automatic นะครับ จะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะครับ แต่นี่คือมี central lock มาให้แล้ว แล้วก็มองข้างกับพับกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ มือจับเสา A คู่หน้านะฮะ ไฟอ่านแผนที่ตัวไฟเพดาน ช่องเก็บแว่นตานะครับ แล้วก็ตัวที่บังแดดมีกระจกแต่งหน้า พร้อมกับตัวไฟออโต้ อันนี้มีมาให้นะครับสำหรับตัวเบาะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก นั่นคือในเรื่องตัวการโดยสารเบาะหนังสีดำนะฮะ ตัวเบาะเนี่ยมันก็เบาะหนังเหมือนกับ รถที่เราได้เคยได้ดูมาก่อนหน้านี้ หรือว่าที่เราเคยได้สัมผัสมาก่อนหน้านี้ แต่วัสดุที่มันอยู่ภายในเนื้อเบาะเนี่ยคือมันนั่งแล้วมันนุ่มกว่าปกติ อันนี้คือในความรู้สึกของอันเองนะฮะ เหมือนกับพวกแบบที่เป็น GLS นะครับ หรือว่าพวกแบบอย่างไททันเบาะตอนที่2เนี่ยพอเวลานั่งเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่รู้สึกแบบชิลมากนะครับ คือมันสบายหลังแล้วก็อาจจะไม่ได้กระชับกับสรีระมาก แต่พอเวลาที่เราเอนเนี่ยมันรู้สึกว่าสบายหลังจังเลย อันนี้คือในความรู้สึกของอันนะฮะ พี่ๆทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับฝั่งคนขับตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะ เป็นแบบ 8 ทิศทางนะครับ ส่วนของตัวด้านในก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ก็สำหรับด้านในนะครับ ก็จะเป็นทรงและก็สไตล์ประมาณนี้เลยสำหรับตัว Pajero Sport นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวรถ 7 ที่นั่งอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่อันต้องขอฝากให้กับพี่ๆทุกท่านได้พิจารณาและก็ตัดสินใจกันด้วย ถามส่วนตัวว่าน่าใช้ไหม น่าใช้อยู่แล้วแหละครับแน่นอนนะฮะ ส่วนใหญ่รถพวกนี้เนี่ยในมุมมองช่วงก่อนหน้านี้ หรือว่าในช่วงยุคก่อนหน้านี้ เราก็จะมองว่าเป็นตัวรถกระบะดัดแปลงถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดในช่วงยุคปัจจุบันตอนนี้ มันเป็นตัวทรงแบบนั้นก็จริง แต่ความนุ่มนวลสำหรับการออกแบบช่วงล่างสำหรับการเซ็ตช่วงล่างสำหรับการเพิ่มแอปพลิเคชันในการใช้งาน หรือว่าเพิ่มฟังก์ชันในการใช้งาน หรือว่าจะเป็นตัวระบบความปลอดภัยของตัวรถในแต่ละคันเองก็ดี ตรงนี้เนี่ยคือ Pajero ตอบโจทย์ และก็ให้ศักยภาพในการขับขี่ได้สูงถึงขนาดนั้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถครับ และก็บอกรายละเอียดสำหรับคันนี้อีกสักนิดหนึ่งไปครับ โอเคครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะ ก็เป็นตัวรถ 7 ที่นั่งเข้าใหม่นะครับสำหรับในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับเดือน 6 เดือนนี้เนี่ยเราก็ก้าวขาขึ้นมากลางปีแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานไว้สักคันหนึ่งไม่ว่าคุณจะเอาตัวรถรุ่นเก่ามา turn เป็นตัวปาเจโร่คันนี้ หรือว่าในส่วนของตัวการจัดไฟแนนซ์ไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อสดหรือว่าคุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์เองก็ตาม มาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้เราดูทั้งด้านในด้านนอกฟังเสียงตัวเครื่องกันไปทั้งรอบคันเรียบร้อยนะฮะค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ แต่อันก็ต้องบอกแบบนี้ฮะว่ามันเป็นตัวรถเข้าใหม่ ที่อันไปเอามาเนี่ยคือรถเพิ่งล้างเสร็จเลยนะครับ แต่เราก็อยากจะเอามาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันก่อนสำหรับตรงนี้เนี่ยราคาแดนจะขึ้นไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ ส่วนสำหรับใครดูจบแล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ใต้ ส่วนสำหรับใครดูจบแล้วและสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์โทรใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียด หรือว่าตัวเอกสารในการออกรถก่อนได้นะครับยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกับเจ้าปาเจโร่ด้วยนะครับใครสนใจมารับน้องกลับบ้านมารับน้องกลับไปใช้งานได้เลย รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ